หากจะพูดถึง creepypasta หรือตำนานเมืองเรื่องเล่าสยองขวัญบนโลกอินเทอร์เน็ต บางเรื่องก็เป็นเรื่องแต่ง แต่บางเรื่องก็ยังคงเป็นปริศนาและมีเค้าของเรื่องจริง เชื่อว่าชาวเน็ตที่ชื่นชอบเรื่องราวสยองขวัญต้องได้พบเห็นผลงานแนว found footage ของศิลปินชาวแคนาดาผู้มากฝีมือคนนี้ ในคลิปนี้หลอนก่อนนอนจะพาทุกท่านไปทำความรู้จักกับ10สัตว์ประหลาดของ Trevor Henderson ที่จะทำให้คุณทุกคนได้เพิ่มเพื่อนใหม่เข้าไปในความฝันอย่างแน่นอน แต่บางทีฝันนั้นอาจจะไม่ใช่สิ่งที่สวยงามนัก สัตว์ประหลาดตนนี้ดูเหมือนจะเป็นสิ่งมีชีวิตที่มีผิวซีดและสูง ร่างของมันผอมเพรียว ในขณะที่อุ้งเล็บของมันนั้นมีขนาดที่ยาวมาก มีผู้พบเห็นครั้งแรกในขณะที่มันอยู่ในป่า ชายที่กำลังเดินทางผ่านถนนริมป่าคนหนึ่ง สามารถเก็บรูปภาพของมันได้ ซึ่งมันกำลังมองมาที่บุคคลที่กำลังเก็บภาพของมันอยู่เช่นกัน นอกจากนี้รูปภาพของมันนั้นก็เริ่มแพร่กระจายมากขึ้นเรื่อยๆ ตามจำนวนบุคคลที่ได้พบเจอ หากคุณเป็นคนที่ต้องใช้รถใช้ถนนในยามราตรีที่ข้างทางเต็มไปด้วยป่าและความมืด ขอให้เตรียมตัวไว้ให้ดีแล้วกันนะครับ กับทุกอย่างที่อาจจะเกิดขึ้นได้ Chicken Ghost เป็นไก่ตัวสีขาวที่มีรูปร่างสูงกว่าคนนิดหน่อย มีตาสีแดงที่โต มีรูม่านสีดำขนาดเล็ก มือของมันมีลักษณะเหมือนไก่ที่มีเพียง3นิ้ว และมีนิ้วหัวแม่มือด้วย มันมักจะอาศัยอยู่ในบ้านร้าง แน่นอนว่ามันคือฝันร้ายของนักล่าท้าผี โดยมีเรื่องเล่าเรื่องหนึ่งได้กล่าวไว้ ว่ามีสิ่งผิดปกติเกิดขึ้นตั้งแต่ครอบครัวหนึ่งได้ย้ายเข้ามาในบ้านชนบท เพราะไข่ทุกฟองที่พวกเขาเพิ่งซื้อมานั้น มันมักจะเป็นไข่ที่เหม็นเน่า อีกทั้งสมาชิกที่อยู่ภายในบ้าน ก็มักจะตื่นขึ้นมาพร้อมกับบาดแผลเล็กๆน้อยๆบนร่างกาย และรอยพวกนั้นก็เหมือนรอยจิกของไก่ นานทีเดียวกว่าพวกเขาจะรู้ตัว และในที่สุดบ้านหลังนั้นก็กลายเป็นบ้านร้าง Long Horse หรือม้าคอยาว ดูเหมือนจะเป็นสิ่งมีชีวิตที่มีหัวกะโหลกเป็นม้า แต่ไม่มีกรามด้านล่าง คอซีดๆของมันเป็นผิวหนังที่ยืดหยุ่นได้ ความยาวของคอมันนั้นราวกับสามารถยืดยาวได้แบบไม่มีที่สิ้นสุด ขนเป็นหย่อมๆที่คอดูแล้วก็น่ากลัวมากกว่าจะสวยงาม Trevor Henderson เผยแพร่รูปของ Long Horse บนอินเทอร์เน็ตครั้งแรกเมื่อวันที่ 24 สิงหาคม ปีค.ศ. 2018 พร้อมกับคำอธิบายว่า ดูเหมือนว่าเจ้าสิ่งมีชีวิตนี้จะอยู่ในเขตชานเมือง ภาพเขียนในถ้ำโบราณแห่งหนึ่ง อธิบายว่า Long Horse นั้นมีมานานแล้ว ตั้งแต่สมัยโบราณ และหายสาบสูญไปตั้งแต่ตอนนั้น ที่น่าสนใจก็คือ ภาพวาดโบราณแสดงให้เห็นว่า Long Horse อาจจะเป็นมิตรกับมนุษย์ และเป้าหมายของมันคือการเตือนภัย หากจะเกิดอันตรายขึ้นกับมนุษย์ได้ ไม่ว่าจะจากธรรมชาติ หรือแม้แต่ภูตผีก็ตาม โดยหากมนุษย์ได้ยินเสียงคอแตก หรือเห็นคอยาวๆของ Long Horse นั่นหมายถึงภัยพิบัติที่กำลังจะเกิดขึ้น และกล่าวกันว่าเจ้าม้าคอยาวจากนรกนี้ มีกลิ่นที่เหมือนกับอบเชย The Angel เป็นสัตว์โครงกระดูก ใบหน้าของมันเหมือนกับกะโหลก มีรูกลวงที่ตาจมูกและปาก ซี่โครงของมันนั้นมักจะบิดเบี้ยว ในลักษณะที่แตกแยกออกจากกัน คล้ายกับเส้นเลือดฝอยในวันที่แดดร้อนจัด บ่อยครั้งที่ผู้พบเห็น จะพบว่ามันมักจะเกาะติดอยู่กับกรอบประตูเสมอ กรงซี่โครงของมันนั้นแผ่กระจายในลักษณะคล้ายหนวดในอากาศ มีไม่มากนักสำหรับข้อมูลของ The Angel ไม่มีใครนอกจาก Trevor Henderson ที่จะรู้ว่าทำไม The Angel ถึงชอบทำอะไรแบบนั้น Big Charlie เป็นสัตว์เลี้ยงลูกด้วยนมขนาดใหญ่ คล้ายกับวัวบางชนิด แต่มีลักษณะเหมือนหลุดมาจากนรก ปากจะมีลักษณะยาวยืดออกมาคล้ายกับนก ร่างกายของมันผอมจนสามารถมองเห็นกระดูกของมันได้ ที่กระเพื่อมเป็นระยะเวลาที่มันหายใจ ขาของมันยาวมากจนผิดสัดส่วน แต่ก็แข็งแรงและดุร้ายตามธรรมชาติ นอกจากนี้มันยังมีแผงคอขนาดใหญ่ที่ยื่นออกมาจากหัวไปด้านหลัง ดวงตาของมันเหมือนจะมีม่านหมอกติดอยู่ คล้ายกับว่าจะเป็นต้อ ซึ่งอาจจะบอกได้ว่าสิ่งมีชีวิตชนิดนี้ตาบอด แม้ว่าคนส่วนใหญ่ที่พบเจอจะอ้างว่ามันมีดวงตาแบบปกติ แต่แท้ที่จริงแล้ว มันอาจจะรับรู้จากการสั่นสะเทือนเหมือนค้างคาวเสียมากกว่า โรดคิวเป็นเทพเจ้าแห่งสัตว์ที่ตายบนท้องถนน มีรูปร่างลักษณะเหมือนโครงกระดูกเดินได้ มีตาสี่ดวงและใบหน้าที่แบนราบ อีกทั้งปากที่เรียวยาว โดยรวมแล้วมันดูไม่ค่อยโอเค หน้าที่ของมันนั้นคือการนำพาจิตวิญญาณของพวกสัตว์ที่ตายบนถนนไปสู่อีกด้านหนึ่ง ซึ่งคาดว่าน่าจะเป็นโลกแห่งวิญญาณ Trevor Henderson นั้นกล่าวว่าโรดคิวมักจะมีความเศร้าและความโกรธอยู่เสมอ แต่เขาก็ไม่เคยอธิบายว่าทำไม จึงสันนิษฐานได้ว่า เนื่องจากจำนวนสัตว์ที่ตายบนถนนทุกวัน ไม่ว่าจะด้วยอุบัติเหตุหรือเหตุการณ์ต่างๆ จึงทำให้โรดคิวมีลักษณะเป็นแบบนั้น The Lamb เหมือนจะเป็นสิ่งมีชีวิตก้อนเนื้อที่มีสี่ขา แห้งลีบห้อยลงมา เหมือนจะไม่มีกล้ามเนื้อที่ใช้แรงได้ คนส่วนใหญ่ที่เห็นมัน มักจะเห็นมันลอยอยู่กลางอากาศในความมืด ร่างกายของมันถูกสร้างขึ้นมาจากเนื้อบางๆ คล้ายเส้นเลือดที่พันกันอยู่แบบวุ่นวาย ไม่ทราบแน่ชัดว่าหลุมขนาดใหญ่ตรงบริเวณหัวของมัน เป็นดวงตาหรือปากของมันกันแน่ จุดเด่นของมันนอกจากร่างกายแล้ว ก็คือมันมีกลิ่นตัวที่เหม็นมาก ชนิดที่ว่าถ้ามันอยู่ใกล้คุณหรือคุณไปอยู่ใกล้มัน คุณก็ต้องรู้ตัวอย่างแน่นอน ไซเรนเฮดเป็นสัตว์ที่มีรูปร่างคล้ายมนุษย์ แต่มีความสูงตั้งแต่ 3 เมตรถึง 80 เมตรแล้วแต่พื้นที่ แขนของมันนั้นมีความยาวเท่ากับขา บริเวณที่เหมือนจะเป็นหัว มีลักษณะเหมือนลำโพงสองอันยื่นออกมา ไซเรนเฮดไม่เป็นมิตรและเป็นอันตรายอย่างมาก ส่วนใหญ่จะอาศัยอยู่ชานเมืองแถบชนบท และพื้นที่ที่มีต้นไม้เยอะๆ ผู้ที่ตกเป็นเหยื่อของไซเรนเฮดส่วนมากจะเป็นนักท่องเที่ยวที่เดินทางไกล วิธีการล่าเหยื่อของไซเรนเฮดนั้น คือมันจะพยายามล่อให้เข้าไปในป่า เนื่องจากมันนั้นสามารถแฝงตัวให้กลมกลืนกับต้นไม้ได้เป็นอย่างดี ผู้คนจึงไม่สังเกตเห็นไซเรนเฮด ดังนั้นมันจึงสามารถโจมตีได้ทุกเวลา เมื่อจับเหยื่อมาได้ ขณะที่เหยื่ออยู่ใกล้กับมัน ไซเรนเฮดจะปล่อยเสียงของมันออกมา เป็นคลื่นความถี่พิเศษ และภายในเวลาไม่นาน หัวใจของเหยื่อจะเริ่มเต้นถี่ขึ้นอย่างรวดเร็ว จนสุดท้ายก็ระเบิดทะลักออกมา เฟนเซอร์เคยเป็นแชมป์ฟันดาบของโรงเรียน และในขณะที่กำลังทำการแข่งขันอยู่นั้น จู่ๆทีมคู่แข่งก็ได้เริ่มไล่ฆ่าเขา ซึ่งเขาเองก็พยายามเอาตัวรอดอย่างถึงที่สุด เนื่องจากความโกรธและฝีมือที่มีอยู่ในตัวของเขาทำให้เขามีชีวิตอยู่ ผมต้องบอกคุณต่อไหมว่าการต่อสู้ในวันนั้นดุเดือดแค่ไหน ตอนนี้เขากลายเป็นเครื่องจักรสังหารที่สังหารทุกคนที่เขาเจอ เดินทางเร่ร่อนอยู่ในยามวิกาลเพราะเขาคิดว่าทุกคนเป็นสมาชิกของทีมที่พยายามจะฆ่าเขา เฟนเซอร์ไม่ได้อยู่ในหมวดของสัตว์ประหลาด แต่ถ้าคุณได้เจอกับตัวมันก็น่ากลัวไม่ต่างกันว่าไหมครับ Mosquito Horse หรือเจ้าม้ายุงเป็นสิ่งมีชีวิตที่เหมือนกับม้าลึกลับ มีปากที่แหลมเล็กเหมือนกับยุง มันคอยค้นหาทุ่งหญ้าสีเขียวอยู่ตลอดเวลาแต่ส่วนมากนั้นมันมักจะถูกเก็บภาพได้จากเมืองใหญ่ๆตามแยกถนนมืดๆและอุโมงค์ที่มองไม่เห็นปลายทาง สิ่งเดียวที่คุณควรจะทำหากได้พบเจอกับมันนั้น คือคุณควรจะหลบและหลีกเลี่ยงให้ถึงที่สุด มีโอกาสให้หนีให้ไวเท่าที่จะทำได้ เพราะมันมีนิสัยที่ก้าวร้าวไม่เป็นมิตรกับผู้คน คุณคิดว่าปากเหมือนยุงนั้นมันจะทำอะไรกับคุณได้บ้าง ที่สำคัญก็คือมันวิ่งเหมือนม้าแต่มีความไวที่มากกว่า ชายหัวคว่ำ The Man with the Upside Down Face เป็นหนึ่งในตัวละครที่ลึกลับที่สุดและตำนานเมืองในหลายพื้นที่ ข้อมูลของเขานั้นน้อยมากมีเพียงภาพถ่ายเพียงไม่กี่ภาพที่บ่งชี้ว่าเขามีตัวตนอยู่ การกระทำที่ไร้เหตุผลของเขามันสื่อได้ว่าเขาสนุกกับความทุกข์ของมนุษย์ รักการทรมาน และเขามักจะมีส่วนเกี่ยวข้องกับการเกิดอุบัติเหตุทางรถยนต์อยู่บ่อยครั้ง เขาเป็นชายที่มีใบหน้าแบบกลับขึ้นไปด้านบน เป็นคนที่มีรอยยิ้มขนาดใหญ่มาก ปากของเขาดูเหมือนจะถูกจัดเรียงอยู่ด้านบนในขณะที่คอนั้นถูกปกคลุมไปด้วยผมของเขาเอง ภาพของเขาปรากฏขึ้นอยู่ในหลายยุคหลายสมัยและเป็นที่รู้จักกันดีว่าเขาเป็นหนึ่งในสิ่งมีชีวิตที่ชั่วร้ายและเป็นภัยคุกคามที่สุดที่สร้างขึ้นโดย Trevor Henderson แม้มองเผินๆรอยยิ้มของเขาจะดูพิมพ์ใจ แต่เขาก็เป็นบุคคลที่เหี้ยมโหดรักและชื่นชอบในการก่อให้เกิดความเจ็บปวด เป็นผู้ที่หลงรักรถยนต์และตื่นเต้นทุกครั้งที่จะได้เห็นความตายจากอุบัติเหตุบนท้องถนน แฟ้มภาพชุดหนึ่งแสดงช่วงเวลาย้อนหลังไปตั้งแต่ปี 1910 จนถึงปีค.ศ. 1960 เริ่มปรากฏขึ้นในอินเทอร์เน็ตเมื่อเทเวอร์อัปโหลดภาพเก่า3ภาพลงในโซเชียลมีเดียของเขา ซึ่งในยุคเริ่มต้นของยานพาหนะนั้นเฉพาะคนรวยจริงๆเท่านั้นที่จะมีเงินซื้อรถได้ แน่นอนว่าพวกเขายังขับขี่กันไม่เก่ง ต่อสิ่งใหม่สิ่งนี้ ซึ่งถือว่าเป็นยุคทองของชายหัวคว่ำเลยทีเดียว ในภาพแรกที่มีอุบัติเหตุเกิดขึ้นนั้น จริงๆแล้วมันก็ดูเหมือนภาพปกติ แต่หากคุณสังเกตที่กลางภาพให้ดีๆคุณจะเห็นเขายืนอยู่ตรงกลางยืนยิ้มให้กับเหตุการณ์นี้ และภาพถ่ายที่สองดูเหมือนจะเป็นกรณีที่คล้ายกัน ยกเว้นผู้ชายที่อยู่ในรถกำลังยิ้มให้กับช่างภาพ ส่วนภาพที่สามนั้นดูเหมือนจะเป็นภาพปกติของตลาด และหากคุณไม่สังเกตให้ดีๆก็จะไม่รู้ถึงการมาของใครบางคนเลย หากมองลึกเข้าไปในภาพก็จะเห็นชายที่ปรากฏอยู่ด้านหลังซึ่งก็คือชายหัวคว่ำนั่นเอง จากข้อมูลนั้นสถานที่แห่งนี้อยู่ในบูดาเปสต์ประเทศฮังการี มีข้อสังเกตจากผู้ที่ทำการค้นคว้าระบุไว้ว่า ยิ่งเราใส่ใจกับรายละเอียดของภาพมากขึ้นเท่าไหร่ เราก็อาจจะพบกับชายหัวคว่ำได้ทุกที่ จากสารบบมากมายของคลังภาพเก่า อย่างไรก็ดียังไม่มีรายงานว่าชายคนนี้เสียชีวิต มีผู้คนคงสงสัยกันว่าชายผู้มีกะโหลกคว่ำแบบนี้แล้วระบบการทำงานส่วนหัวรวมไปถึงสมองของเขาจะเป็นอย่างไร ก็หวังว่าภาพนี้มันจะล้างทุกความสงสัยได้เป็นอย่างดีนะครับ cartoon cat เป็นชื่อของสิ่งมีชีวิตลึกลับผู้หนึ่งที่ไม่เป็นมิตรกับทุกอย่างบนโลก เขาเป็นสัตว์แมวตัวผู้ที่มีลักษณะคล้ายกับแมวตัวการ์ตูนในยุค 1930 ซึ่งนั่นก็เป็นที่มาของชื่อที่ผู้คนที่เคยพบเห็นได้ตั้งให้กับเขา cartoon cat นั้นสามารถเปลี่ยนรูปแบบลักษณะ ยืดรวมถึงเพิ่มขนาดของชิ้นส่วนร่างกายได้ตามที่ตนเองต้องการ โดย cartoon cat จะโจมตีหรือลักพาตัวผู้คนก็ต่อเมื่อพวกเขาอยู่ในบริเวณใกล้ๆกับถ้ำหรือในที่มืดๆที่มันอาศัยอยู่ ต่อมาเมื่อวันที่ 10 สิงหาคมก็มีการปล่อยรูปที่2เผยให้เห็นร่างเต็มของ cartoon cat ซึ่งเป็นแมวสีดำขนาดใหญ่ที่มีรอยยิ้มที่น่าขนลุก และมือที่ปกคลุมด้วยถุงมือสีขาวคล้ายกับตัวละครการ์ตูนในยุค 30 นี่คือการปรากฏตัวครั้งแรกที่ได้รับการยืนยันว่า cartoon cat นั้นมีตัวตนอยู่จริงๆตามมาด้วยภาพอื่นๆที่มากขึ้น จากนั้นก็มีผู้พบเห็นแมวการ์ตูนตัวยักษ์กำลังยืนอยู่นอกอาคารร้างอีกแห่งหนึ่ง ทำให้พวกเขายกเลิกภารกิจล่าท้าผีในทันที มันเป็นสิ่งมีชีวิตที่ออกหากินเวลากลางคืนและโหดร้ายอย่างถึงที่สุด กลุ่มผู้ตามหา cartoon cat มักจะพบโครงกระดูกจำนวนมากที่ถูกทิ้งร้างในพื้นที่ต่างๆที่คาดว่าจะเคยเป็นที่อยู่อาศัยของ cartoon cat และนั่นดูเหมือนจะมีส่วนเกี่ยวข้องกับคดีการหายตัวไปอย่างลึกลับของผู้คน ใครบางคนตั้งข้อสันนิษฐานเอาไว้ว่า cartoon cat นั้นคือสิ่งที่โหดร้ายและดุที่สุดเท่าที่ Trevor Henderson เคยสร้างขึ้นมา แต่เทเวอร์นั้นก็ไม่รองรับกับคำกล่าวนี้เพียงแต่แนะนำสั้นๆว่าควรจะหลีกเลี่ยงจากห้างสรรพสินค้าที่บางครั้งมันก็อาจจะอาศัยอยู่ ไอวี่เป็นหนึ่งในผีจากซีรีส์สิงสู่ของเทเวอร์ เธอเป็นเพศหญิงและเสียชีวิตตอนอายุ 34 หลังจากที่เธอตายไปแล้วแต่วิญญาณก็ถูกผูกไว้กับชามใส่ผลไม้ใบเก่าที่เธอเคยเป็นเจ้าของ คุณสมบัติพิเศษก็คือทุกครั้งที่นำผลไม้ไปจัดวางในชามใบนี้ภายในเวลาไม่ถึง1 ชั่วโมงมันก็จะเน่าและเสีย ปัจจุบันเธอยังสิงสถิตอยู่ในชามใบนั้น ไม่มีใครรู้แน่ชัดว่าชามใบนั้นตอนนี้อยู่ที่ไหน เพราะมีกลุ่มคนที่ฝักใฝ่อยากได้มาครอบครองซึ่งก็มีจำนวนไม่น้อยเลยทีเดียว มีเพียงข้อมูลสุดท้ายจางๆจาก user หนึ่งในอินเทอร์เน็ต ที่บอกว่าเขาขายชามของไอวี่ไปให้กับคนที่ต้องการซื้อของใน dark web เรามาต่อกันที่ลินดาซึ่งเธอคือหนึ่งในผีจากซีรีส์สิงสู่เช่นกัน เธอเสียชีวิตตอนอายุ 19 และสิงอยู่ในวิทยุเครื่องหนึ่ง ไม่ว่าใครที่ไปเปิดวิทยุเครื่องนี้ก็จะโดนคำสาปแช่งที่เต็มไปด้วยความโกรธแค้นของเธอเล่นงาน คำให้การจากชายคนหนึ่งที่เผลอไปเปิดวิทยุเครื่องนี้กล่าวเอาไว้อย่างเสียขวัญว่า หลังจากที่ผมเปิดมันเพียงครั้งเดียวต่อให้ผมพยายามจะปิดมันไปกี่ครั้งต่อกี่ครั้งผมก็ยังคงได้ยินเหมือนเสียงกระซิบของผู้หญิงดังออกมาจากวิทยุเครื่องนั้น The Bridge Worm หรือหนอนสะพานนั้น สิ่งนี้มีลักษณะคล้ายหนอน เป็นที่รู้จักกันดีว่ามันชอบซ่อนตัวอยู่ใต้สะพานทางหลวงระหว่างรัฐ อย่างไรก็ตาม บางครั้งก็มีผู้พบเห็นถึงการซ่อนตัวอยู่ใต้สะพานเล็กๆ มีการบันทึกว่าแขนของมันนั้นมีความยาวในระยะ 9 ฟุต ซึ่งมันมีกระดูกนิ้วมือคล้ายมนุษย์ แต่มีความยืดหยุ่นมากกว่า คุณอย่าหลงคิดไปว่าใบหน้าขาวๆที่มีรอยแยกขนาดเล็กคล้ายรอยกรีดนั้น จะไม่มีภัยอันตรายกับมนุษย์เป็นอันขาดนะครับ เพราะ monster ตัวนี้ไม่เป็นมิตรกับผู้คน รวมทั้งสัตว์ตัวเล็กๆต่างๆด้วย ตรงรอยแยกมันจะมีใบหน้าที่แท้จริงซ่อนอยู่ เผยให้เห็นรอยยิ้มที่น่ากลัวบนใบหน้าของมัน ที่เต็มไปด้วยฟันที่คล้ายมนุษย์ทั้ง 36 ซี่ ส่วนจมูกนั้นก็คล้ายกับมนุษย์เป็นอย่างมาก ซึ่งพิสูจน์ได้ว่าอวัยวะที่เป็นผิวหนังของมัน และใบหน้าที่แท้จริงนั้น จะเปิดเผยก็ต่อเมื่อตอนที่ออกล่าเหยื่อเท่านั้น โดยปกติมันจะออกหากินเวลากลางคืน ใช้เนื้อส่วนที่มีลักษณะนิ่มๆสะบัดไปมาช้าๆในอากาศเพื่อหลอกล่อลวงเหยื่อ น่าแปลกที่นอกจากสัตว์ขนาดเล็กจะหลงกล มนุษย์ขี้สงสัยส่วนใหญ่ก็ตกเป็นเหยื่อเช่นกัน วิธีการกินเหยื่อของมันนั้น มันจะบีบหัวกะโหลกและกระดูกสันหลังของเหยื่อให้แตกหัก ก่อนที่จะอ้าปากงาบเหยื่อเข้าไปครึ่งหนึ่ง ส่วนอีกครึ่งที่เหลือนั้น มันจะใช้ลิ้นของมันเลียตวัดเข้าไปในร่างกายของเหยื่อ เสียงในช่วงเวลานั้นรับรองว่าคุณคงไม่ได้อยากได้ยิน ความเร็วในการวิ่งของมันอยู่ที่ประมาณ 25 กิโลเมตรต่อชั่วโมง ดังนั้นถ้าคุณเจอมันเข้าแล้วก็ควรทิ้งระยะเผื่อเกียร์หมาหน่อยนะครับ ภาพนี้มาจากเส้นทางเซนทเนียลริดเจสในอุทยานแห่งหนึ่งของแคนาดา เมื่อวันที่ 2 ตุลาคม ปีพ.ศ. 2548 ในช่วงเวลาตี 4 มีรายงานว่าพบฝูงกวางขนาดใหญ่ในระยะไกลจากเจ้าหน้าที่ที่ออกสำรวจอุทยาน เจ้าหน้าที่กลุ่มนั้นจึงพยายามที่จะตามเก็บภาพ และเมื่อถึงเวลาตี 4:30 ก็ได้ข้อมูลเพิ่มว่าเหมือนว่าฝูงกวางนี้กำลังวิ่งหนีอะไรบางอย่าง และในเวลาต่อมาเจ้าหน้าที่อุทยานคนหนึ่งก็สามารถจับภาพสัตว์ตัวนี้ได้ในเวลาสั้นๆ น่าแปลกที่อุณหภูมิโดยรอบขณะนั้นจู่ๆก็ลดลงเหลือที่ 8 องศาภายในเวลาไม่กี่วินาที หลังจากนั้นสัตว์ที่มีลักษณะคล้ายกวางตัวนี้ก็เดินออกจากบริเวณที่กล้องจะสามารถจับภาพได้ แล้วก็ไม่มีรายงานอื่นๆที่ระบุว่าเคยพบเห็นมันอีกเลย ห้องยิ้มยังเป็นที่รู้จักกันในอีกชื่อหนึ่งสั้นๆว่าฟัน มันเป็นสัตว์ประหลาดในอินเทอร์เน็ตและตำนานเมืองอีกผลงานหนึ่งที่สร้างขึ้นโดย Trevor Henderson โดยทั่วไปแล้วประตูจะนำไปสู่ปากเหมือนมนุษย์แน่นอนว่าภายในนั้นก็ใช้สำหรับการบดขยี้ เชื่อกันว่าด้านในของห้องยิ้มนั้นเป็นเหมือนหลุมดำดูดเหยื่อเข้าไป และหากเหยื่อพยายามจะหนีออกมามันก็จะดูดกลับเข้าไปด้านในลึกๆจนกว่าเหยื่อจะถึงจุดจบและถูกกัดกินอย่างน่าสยดสยอง เรื่องราวทั้งหมดที่คุณจะได้ยินนั้นเกิดขึ้นเมื่อวันที่ 27 กรกฎาคม ปีพ.ศ. 2549 เมื่อวัยรุ่น 3 คนได้พบกับศูนย์รวมความบันเทิงแบบเก่าที่ชื่อว่าเนฟฟันเวิลด์ในรัฐออนทาริโอ โดยวัยรุ่น2คนแรกได้บุกเข้าไปในอาคารแห่งนี้อย่างไม่รอช้าในขณะที่เพื่อนคนที่3ตัดสินใจที่จะรออยู่ข้างนอก คอมเพล็กซ์แห่งนี้มีสิ่งที่ให้ความบันเทิงหลายอย่าง เช่นโบว์ลิ่งโซนตู้เกมและ jungle gym วัยรุ่นคนที่3รอเพื่อนอยู่นานหลายชั่วโมงแต่เพื่อนทั้งสองของเขาก็ไม่กลับออกมาสักที จนในที่สุดเขาจึงตัดสินใจเข้าไปในคอมเพล็กซ์เพื่อค้นหาเพื่อนของเขา เขาพยายามสำรวจทุกอย่างภายในคอมเพล็กซ์แห่งนี้แต่กลับไม่พบร่องรอยของทั้งสองคนจนในที่สุดเขาก็พบเห็นโทรศัพท์มือถือของเพื่อนคนหนึ่งที่หล่นอยู่บนพื้น เมื่อเขาก้มไปเก็บโทรศัพท์และเช็คดูภายในเครื่อง ทั้งเบอร์ล่าสุดที่โทรเข้าออกก็ไม่พบสิ่งใดที่ผิดปกติ จนกระทั่งเขานั้นได้เข้าไปดูในแกลเลอรี่คลังภาพเขาก็ถึงกับตัวชาตกตะลึงกับภาพภาพหนึ่งที่ถ่ายติดความผิดปกติมหึมาเอาไว้ ในด้านหลังของอาคารแห่งนี้ดูเหมือนว่าจะเป็นปากแนวตั้งขนาดมหึมาที่มีฟันคดเคี้ยวซึ่งปรากฏอยู่ในประตูทางเข้าที่ด้านบนเขียนว่าห้องยิ้ม เขาฉลาดพอที่จะถอยหนีและได้นำสิ่งที่พบในมือถือไปแจ้งกับเจ้าหน้าที่เพื่อทำการช่วยเหลือเพื่อนทั้งสอง ซึ่งเจ้าหน้าที่หลังจากที่ได้เห็นภาพนั้นก็เริ่มทำการตรวจสอบเพื่อค้นหาวัยรุ่นที่หายไป แต่การสอบสวนนี้ก็เกิดความล้มเหลวขึ้นเมื่อพวกเขาไปถึงสถานที่ตั้งแต่ทั้งหมดกลับไม่พบอะไรเลยพบเพียงแต่กำแพงอิฐธรรมดาไม่มีประตูหรือป้ายใดๆแบบในรูป จากนั้นความลึกลับของวัยรุ่นที่หายไปและห้องลับแห่งนี้ก็ถูกปิดบังจากรัฐบาล Skipper Head เป็นสิ่งมีชีวิตหนึ่งที่ดูเหมือนผู้ชายที่มีร่างกายสีดำ หัวของมันนั้นค่อนข้างจะแปลกๆเราจะมองเห็น scribble ซึ่งเป็นเส้นรอบๆหัวของเขาโดยที่ไม่ทราบแน่ชัดว่าสิ่งมีชีวิตตัวนี้มีหัวที่มีเส้นตวัดคล้ายว่ามีผลกับมวลอากาศโดยรอบด้วยตัวของมันเองหรือเป็นภาพที่มีใครไปขีดข่วนไว้ อย่างไรก็ดีใบหน้าของเขาคล้ายกับการที่จอโทรทัศน์ตอนสัญญาณภาพถูกรบกวนอีกด้วย หลายครั้งหลายคืนที่เด็กหญิงคนหนึ่งมักจะได้ยินเสียงเหมือนฝีเท้าที่กระทบกับใบไม้รอบๆโรงนา ซึ่งเธอเองก็ได้เก็บเอาความสงสัยนี้ไปถามกับแม่ของเธอ แต่แม่ก็พูดขึ้นเพียงว่าไม่ต้องสนใจไม่มีอะไรและอย่าไปแถวนั้นอีก ความสงสัยของเธอนั้นมีมากเกินกว่าจะฟังคำพูดของแม่ จนกระทั่งคืนหนึ่งเธอก็ตัดสินใจคว้ามือถือและเดินตามไปทางต้นเสียง ซึ่งสิ่งที่เธอได้พบเจอนั้นมันก็ทำให้เธอย้อนกลับไปถึงประโยคที่แม่ได้บอก Midnight Basement Swimmer เป็นแฟนพันธุ์แท้ของการว่ายน้ำและห้องใต้ดิน สิ่งมีชีวิตนี้ดูเหมือนจะเป็นอมนุษย์ที่มีผิวสีแดงมีตาสีฟ้าอยู่ทางด้านซ้ายและตาสีน้ำเงินเล็กๆอยู่ด้านขวา นอกจากนี้มันยังมีแขนที่เหมือนกับโครงกระดูกของมนุษย์ มีคำบรรยายบอกเอาไว้ว่ามันมักจะออกมาว่ายน้ำตอนเที่ยงคืนในห้องใต้ดินที่มีน้ำท่วมขัง แน่นอนว่าโดยมากแล้วก็เป็นตึกร้าง หากคุณชอบคลิปนี้อย่าลืมกดไลค์กดแชร์และคอมเมนต์บอกทีมงานกันด้วยนะครับ แล้วพบกันใหม่กับเพื่อนในความมืดของคุณสำหรับวันนี้สวัสดีครับ